วายวายเพื่อนๆกำลังจะถีบจักรยานไปจากเขาแล้วนะเธอ อุ้ยเห็นหลายดอกเลยเพื่อนๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดีใจดีใจปานใบไม้จ้ะ
ทุกคน
ดูดูดูใครจะเห็นแบบนี้นะ
อ่อนจ้าทุกคนดู
สวัสดีจ้าทุกคนเรามาเลาะหาเห็ดนะเราถีบจักรยานเลาะเลยนะ นู่นลุงฝรั่ง แกเป็นคนชวนเพื่อนๆมาเลยจ้ะเจอดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งก็เอาไว้ก่อนเนาะ เป็นสิริมงคลเลยจ้า เห็นไหมเพื่อน สวยนะ งามเลย สวยเลย งามอะไรที่ติล่ะ นี่ งามเลยจ้ะ อีกแล้วจ้านี่ หมานเลยจ้าเพื่อนๆเด้ นี่ ดึงแล้วนะจ้า นี่จ้า ดอกหนึ่ง สามดอกเลยจ้ะประเดิมก่อนเลยนะ มีอีกไหมจ๊ะ ตัดขาเห็ดเลยนะเพราะว่าขี้ดินมันเยอะจ้ะดูมันชื้นอยู่นะ โอ้ตัดออกเยอะเลยเธอ มากับลุงวันนี้ก็จะ เลาะไปเรื่อยๆไม่รู้หรอกจ้ะตรงไหนมีเห็ดนะ แต่เดี๋ยวจะเลาะไปเรื่อยๆจ้ะ ดีทีเดียวเพื่อนๆดูดิ หนอนไม่ทันเห็นในอันนี้ ป่าใกล้บ้านนั้นหนอนเยอะมากเลย ได้สามดอกเนาะ ประเดิมก่อนเลย นี่ลุงใจดี เลาะไกลๆใกล้ๆถ้าไปก็ไปคนเดียวอีกแหละ <laughs> ลุงบอกว่าใกล้ๆเธอไปคนเดียวได้ก็ว่าเงี้ย แกเหนื่อยเนี่ยแหละแกก็ จะเจ็ดสิบแล้วเนาะ เราก็เข้าใจอยู่ขนาดเราเท่านี้เรายังรู้สึกเหนื่อยเลย เนี่ย เกือบจะไม่ได้กินเหมือนกันนะนี่จ๊ะ เนี่ย มันจะเปื่อยนะอากาศมันเย็นเย็นเย็นตอนเช้าไง อากาศเย็นตอนเช้านะ สิบสี่องศาเองแต่ว่าพอตอนบ่ายยี่สิบเงี้ย ช่วงหยุดเก็บแล้วก็ตัดเนี่ยลุงแกก็ได้พักด้วยจ้ะเพราะถีบจักรยานกันแกไม่ได้มีรถยนต์ แกว่ามีรถยนต์มันมีแต่เสียตังค์นะ โหเพื่อนๆเอ้ย แทบจะไม่ได้กินเลยเนี่ย แต่เอาไปนะ นี่จ้ะสามดอก เห็ดล่มด้วยจ้านี่ มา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  ระหว่างทาง ประเดิมก่อนเนาะ นี่จ้าเห็ดล่มเพื่อนๆกินได้นะจ้านี่ของแท้จ้ะอร่อยห้าดาว อร่อยห้าดาวด้วยจ้าทุกคน เก็บเลยจ้า โอ้ย เดี๋ยวนะเพื่อนนะ เก็บเลยเก็บเลย ยังไม่แก่นะเอาไปทำ เอาแค่นี้พอเอาลากเขาไว้ ไปทำป่นนะ ทำป่นอร่อยมากจ้ะนี่จ้ะกินได้จ้ะ ขาลายๆอย่างเงี้ยใช่เลยขาลายๆนะจ๊ะเห็นปะ ขาลายๆมีวงรีแล้วก็ ดอกเขาจะนูนขึ้นมาเนี่ยนะ เนี่ยดอกเขาจะนูนๆจ้ะแล้วขาก็ลายนะจ๊ะของแท้จ้ะของแท้ของแท้ วะ ลุงเหนื่อยลุงเลยเอา
Rain, rain, rain.
เรียนเล่นเล่งเข้ามาแกบอกว่าเล่งเข้ามา แต่ว่าเราจะไม่เก็บนะเขาแก่แล้วอะ เห็นปะสัญญาณเขามีอยู่นะใช้ได้เลย แต่เราไม่รู้เห็ดอื่นจะมีไหม เดี๋ยวไปลองดูเนาะ เก็บดอกนี้ดูสิ ใช้ได้อยู่นะเนี่ยเล็มๆหน่อยแต่อันนี้ไม่ไหวแล้ว นี่ยังเล็กอยู่เลยก็ว่าจะไม่เอาเอาดอกนี้นะ มาไกลเลยนะ มามา อายุวันน้อย ตูจะได้กินไหมจ๊ะ หนอนก็เยอะเยอะ นี่ สามแล้วนะมาดิมันใช่ไหมเนี่ยมันใช่เห็ดผึ้งไหม จับไปก็เจอตัว <laughs> ตัวทากเลยเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งแม่มดเพื่อน เห็ดผึ้งแม่มดอุ้ยทากกินเลยจ้ะเพื่อนๆเอ้ย ให้เขาแล้วกันนะ มาจ้าดอกหนึ่งเลย ดีไหมมาลุ้นกัน มาลุ้นกันนะจ้า อือหือ งามงามเพื่อนเพื่อน งามเลยมีดอกเดียวนี่จ้า อือ อ้ายใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยจ้า งาม ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ มาเลยมาเลยมาเลย ว้าวหมานอยู่จ้าหมานอยู่จ้า เจออยู่นะเดี๋ยวดอกนี้ เหมือนจะโดน โดน โดนกินแล้วนะ เนี่ย โอ้ เสียดายเนาะ เอาดอกนี้นะ อืม โอ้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  อืม มานะ ดูดิ มันจะเจอตรงกลางทางอย่างเงี้ยจ้ะ ฮะ ดูดิ เดี๋ยว โอ้ยนะ จะเสียดายเนาะ นี่ มันก็จะไม่ได้โตหรอกจ้ะ เพราะว่าทุกอย่างก็อยากกิน <laughs> ของอร่อย เราจะตัดนะ ไม่เอาไปด้วยนะ มันหนักจักรยานดูดิ เอ้ยนะ ให้เพื่อนดูก่อน นี่ ได้แต่ลูกน้อยๆ นี่ใช้ได้อยู่นะ ทำไปเล่นไปเอา จ้ะ นี่ใช้ได้เลยจ้า ยังไม่ทันได้กินเลยมีแต่ท่ากินจ้ะ นี่ใช้ได้ เหมือนอดเลยนะ เห็ดใหม่มันอร่อยด้วยจ้า นี่ อืมใช้ได้เลยจ้า อืมใช้ได้จ้า มีแต่ท่ากินนะอันเนี้ย อืม หนอนก็ไวนะจ๊ะ ถ้าเป็นรั้วที่เขากั้นไว้เราจะไม่เข้าไปเก็บจ้า ที่นี่เก็บได้นะจ๊ะ ถ้า เป็นป่าของเอกชน ถ้าเขาไม่มายืนว่านะ แต่ว่าตามกฎแล้ว เก็บได้จ้า แค่ว่าห้าม ไปถอนไปดึงอะไรของเขาเนี่ย เก็บเห็ดเก็บผลไม้เนี่ยได้จ้ะ ผลไม้ป่านะ ที่นี่ไม่ห่วงจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็น ป่าที่เขามีรั้ว ส่วนมากถ้าเขาไม่ให้เข้าเขาจะกั้นรั้วไว้หรือว่าเขียนไว้จ้ะ ก็อ่านเอาจ้ะเพื่อนๆ นี่ได้อยู่นะ ให้ลุงได้นั่งพักแล้วก็ได้อันนี้ นี่ได้เห็ดในถุงนี้นะจ๊ะ วายวายเพื่อนๆ กำลังจะถีบจักรยานไปจากเขาแล้วนะเธอ อุ้ยเห็นหลายดอกเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ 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 ดีใจดีใจ วาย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 ทุกคน มาเลยจ้าทุกคน นี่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 เก็บจ้า บอกลุงฝรั่งว่าป้าเตรียมตัว <laughs> เหลือบมาเห็นว่า เอ๊ะ ใบไม้หรือว่าอะไรนะ เพื่อนดู โอ้ย งามจ้างาม งาม ดูสิ งาม งามด้วยจ้า โอ้โอ้โอ้ อีกดอกหนึ่ง อู้ กำลังจะไปแล้ว <laughs> งามมากเลยนะนี่ นี่แหละที่ต้องการนะจ๊ะ มีอีก มีอีก เพื่อนเอ้ย ดูดิ ดอกคันนี้ก็เอา มันคือใช่เลย นู่นนู่นนู่นอีกดอกนู่นนู่นเพื่อนเพื่อนนู่น อุ้ยนู่นนู่นนู่นอีกดอกหนึ่ง ว่าปะเราไปกันได้แล้ว เพื่อนๆเอ้ยหันมามองก็มาข้างในแล้วว่าเอ๊ะมันอะไรนะ เดี๋ยวนะทุกคนนะ โอ้ย โอ้โห อู้แม่เจ้า งามคัก งามคักคัก มา ปิดรูและอันนี้มันมันเหมือนเห็ดมากเลยนะเดี๋ยวเราเขี่ยหน่อยนะเพื่อนๆ เนี่ย ใช่ไหมอ่ะอู้ใช่จริงๆด้วยทุกคนนี่เห็ดน่ะ ดูดิ ดูดิ โอ้ย ใช่จริงๆด้วย เป็นจอมขึ้นมาเลยจ้ะ อู้ย กำลังกินเลยจ้ะ นี่อีกนะจ๊ะ นี่อีกนี่อีก นี่อีกจ้า อู้ย วันนี้เครื่องเรียวมีใช้กันสั่นนะไม่รู้จะกันได้ไหมนะดูนะจ๊ะอู้ทุกคนดูดูดู ตัดขายนะมืดหน่อยนะเพื่อนอันนี้เราก็ตัดมาจากป่าแล้วนะ แต่ว่าแบบนี้เราว่าเราเอาไงเนี่ยมันโอเคอยู่มันอร่อยนะ ชอบกินหัวมันนะ อันนี้จะเป็นเห็ดรุ่นเห็ดไอเนี่ย เห็ดเหมือน เห็ดผึ้ง หัวน้ำตาลนะ เนี่ย ขาด้วยมันจะเป็นน้ำตาลหมดเลย อร่อยจ้ะ กรุบมาก อร่อยเหมือนกันเลย อันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างนะ โอเคไหม โอเคนะ บ้านฝรั่งก็ลุงลุงบ้านลุงแกไฟน้อยจ้ะเพื่อนๆ ตัดเก็บไว้เนาะ อืม ก็ นี่ เราเรื่องทำเฟซเนาะ ตลกมากเลยระบบ เฟซบุ๊ก อะ นี่ ขนาดนี้กินได้อยู่ นี่แค่นี้ แกงกินอร่อยดี ระบบ เฟซบุ๊ก อะตลกดี เรามีเพื่อนๆนะลงเห็ดไปเนี่ยแบบเนี้ยเขามองว่าทะลึ่งเนี่ยเพื่อน คือคือระบบอาจจะตั้งค่าไว้ว่าถ้าเป็นแท่งๆแล้วมี หัวเนี่ยคือไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเนาะ <laughs> อย่างฮาเลย เขาก็ต้องลบคลิปทิ้งเขาบอกโอ้โหฮามากลงเห็ดก็โดนว่าทะลึ่ง ของเรานี่โดนเลยเพื่อนว่าเราค้ายาเฉยเลย เราลงภาพเห็ดไม่ได้พิมพ์คำว่าเกี่ยวกับยาเยอะอะไรเลยเนี่ย หาว่าเราค้ายาผิดกฎเลยนะ ไม่ไม่มีการแบบ ถามไถ่อะไรเลยตัดสินใจให้เลยผิด เอาเอาคลิปไปไว้ที่อื่นว่าเงี้ยวะ ทำผิดกฎชุมชนว่าเงี้ยวะ ตัดสินลงมาเลยอู้ยเราก็ว่า จะเลิกก็เสียดายเนาะได้ได้ตั้งได้สร้างรายได้แล้วไง ได้ไม่เยอะจ้ะเดี๋ยวนี้เขาขี้เหนียวแล้วจ้ะเขาไม่ค่อยให้เงินแล้วจ้ะเมื่อก่อนนะโพสต์หนึ่งได้เกือบเหรียญนะ เดี๋ยวนี้ได้เซนเดียวจ้ะเพื่อน นี่เราโพสต์เห็ดไปคนดูสามพัน ภาพนิ่งนะปกติภาพนิ่งนะโอ้โหได้เป็นเหรียญเราวันนึง ตอนหลังนี้เริ่มรู้มากแล้ว ให้เซนสามเซนเอง แต่นี้บางอันไม่มีให้เลยไม่ให้เลย บางอันไม่ให้เลย ด้วยความพอใจของฉันอะไรประมาณเนี้ย ก็คือไม่ให้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะ